สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้นะคะ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับหน่วยเศรษฐกิจพอเพียง เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูนะคะจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงกันค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มีกรอบแนวคิดหลักนะคะ ก็คือเป็นปรัชญานะคะ ชี้ถึงแนวการดำรงอยู่ แล้วก็ปฏิบัติของประชาชนทุกระดับนะคะ ตั้งแต่ครอบครัว ชุมชน แล้วก็ระดับรัฐนะคะ ทั้งหนทางการพัฒนาและบริหารประเทศนะคะ ให้ดำเนินไปตามทางสายกลางนะคะ โดยเฉพาะการพัฒนาเศรษฐกิจนะคะ เพื่อให้ก้าวทันต่อโลกยุคโลกาภิวัตน์นั่นเองค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะ รัชกาลที่ 9 นะคะของเราพระราชทาน พระราชดำรินะคะ ชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตนะคะ แก่ประสบนิกรชาวไทยมาโดยตลอดนานกว่า 25 ปีเลยค่ะ ตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตการณ์ทางเศรษฐกิจนะคะ และเมื่อภายหลังนะคะ ได้ทรงเน้นย้ำแนวทางการแก้ไขนะคะ เพื่อให้รอดพ้น และสามารถดำรงอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน ภายใต้กระแสโลกาภิวัตน์และความเปลี่ยนแปลงต่างๆของโลกค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ หมายถึงความพอประมาณ ความมีเหตุผล รวมถึงความจำเป็นที่ต้องมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะ พอสมควรเลยค่ะ ต่อการรับผลกระทบใดๆ ที่อาจเกิดจากการเปลี่ยนแปลงทั้งภายในและภายนอกค่ะ ทั้งนี้นะคะต้องอาศัยความรู้นะคะ ความรอบคอบ และความระมัดระวังอย่างยิ่งนะคะ ในการนำหลักวิชาการต่างๆ มาใช้ในการวางแผนนะคะ เพื่อดำเนินการทุกขั้นตอน และขณะเดียวกันนะคะ ต้องเสริมสร้างพื้นฐานจิตใจนะคะ ให้มีสำนึกในคุณธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตนะคะ และให้มีความรอบรู้ที่เหมาะสมดำเนินชีวิตด้วยความอดทนค่ะ ความเพียร มีสติปัญญา และความรอบคอบค่ะ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน คือ มีความสมดุล มั่นคง ยั่งยืนในชีวิตครอบครัวค่ะ เศรษฐกิจนะคะ สังคม วัฒนธรรม และเทคโนโลยี พร้อมรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ ที่จะเกิดขึ้นได้เป็นอย่างดีค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ จะเป็นระบบที่สมบูรณ์ได้นะคะ จะต้องประกอบไปด้วยลักษณะ 3 ประการนะคะ ได้แก่ความพอประมาณ ความมีเหตุผล และภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี และเงื่อนไข 2 ประการนะคะ ได้แก่ความรู้และคุณธรรมค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงนะคะ คือการเดินทางสายกลางนั่นเองค่ะ 3 ห่วง 2 เงื่อนไขค่ะเด็กๆ เป้าหมายของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มุ่งให้เกิดความสมดุลและพร้อมต่อการรองรับการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และกว้างขวางทั้งทางวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม จากโลกภายนอกได้เป็นอย่างดีค่ะ เศรษฐกิจพอเพียง เกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ จะแบ่งพื้นที่ออกเป็น 30 30 30 10 ค่ะ 30 แรกนะคะ เราจะปลูกไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชไร่ และพืชผักต่างๆค่ะ 30 ต่อมานะคะ เราจะขุดสระเก็บน้ำนะคะ แล้วก็ทำการเลี้ยงปลานั่นเองค่ะ 30 สุดท้ายนะคะ เราจะทำการปลูกข้าวนะคะ เป็นพืชไร่ค่ะ 10 สุดท้ายนะคะ คือเราจะปลูกที่อยู่อาศัยค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะเด็กๆสำหรับความรู้ในหน่วยเศรษฐกิจพอเพียงในวันนี้นะคะ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆ จะได้รับความรู้จากคุณครูไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะเด็กๆสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ